ดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ก็ มาเล็มผักเสี้ยนให้หมู่พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้พี่น้องมันกำลังยอดงามๆ คันหลายมื้อไปกว่านี้เนี่ย มันสิเกิดดอก หมู่ว่าผักเสี้ยนเก็บไปให้มื้อนั้นคันเบิดแล้วว่าซั่น อันนี้ดอกเบิ่งพี่น้องข้อยเก็บแล้วข้อยสิสั่นสั่นแบบนี้ สั่นแบบนี้คือหมายถึงว่าให้แมงมันออกพี่น้อง มันกินได้อยู่ เอายอดอ่อนๆมัน พี่น้อง มื้อวานนี่ บ่รู้ว่าเฮ็ดคลิป แล้ว มือไปโดนอีหยังบุ ไฟล์วิดีโอก็หายไปพี่น้อง โอ้ย ขอโทษหลายๆ เสียดายคลิปเมื่อวานนี่พี่น้อง ขอโทษเด้อที่เว้าหลายนี่ก็เลยมาเว้าให้ฟังว่าคลิปวิดีโอหายไป โอ้ยจัก จั่งใดเมื่อวานนี่ ลงแล้วมือไปโดนอีหยังมันก็เลยลบเลย โอ้ยเสียดายซั่นดอก มาพี่น้อง มาฟัง เด็ด กระเทียมพี่น้อง ยุงพี่น้องยุง แบบนี้ก็ยังมัน นะพี่น้อง สั่นบ่แม่นหยังก็สั่นให้มดให้แมงมันออกพี่น้อง มันบ่ซ้ำดอกสั่น สั่นมดสั่นแมงจ้ะพี่น้อง เล็มเอายอดอ่อนจั่งซี้นะ ยอดอ่อนที่มันโป่งขึ้นมื้อน่ะโอ๊ย เวียนหัวเด้อพี่น้อง ข้อยหมุนกล้องนี่ เด็ดปุ๊บปุ๊บตลอด บางคนว่าบ่ต้องเว้าหลายดอกว่าซั่น ข้อยมักเจ้า <laughs> เด็ดผัก เสียงค่อยแหน่จักหน่อยนี่ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดตลอดพี่น้อง ข้อยเด็ดไวพี่น้อง ข้อยอยากให้ได้เบิ่งคลิปยาวๆ ยอดอ่อนๆ มันนี่พี่น้อง ปึ๊ดปึ๊ด เห็นนั่นสะเดาพี่น้อง สิเอาไปแกงอ่อม พอดีกิน ยอด นี่จ้ะ ไปแกงขี้เหล็กอะ แกงแท่นใดก็ขี้เหล็กนั่นแหละพี่น้อง มันบ่เอา ทางไปอยู่พี่น้อง เดี๋ยว นี่ ยอด ดีงาม นี่พี่น้อง สะเดา สิเป็นอันนี้แบบนี้ เนี่ย สิมีก้านนี่ออก เนี่ย อันนี้มันนั่น ถอกออกแล้วพี่น้อง เนี่ย ก้านหลายๆ จั่งซี้ ก็กินได้พี่น้อง หลายๆ คนเพิ่นก็เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆ มัน อันนี้สิเอาใบแหน่จักหน่อย พอดีแซ่บ นี่พี่น้อง นี่ มันสิเป็นอันนี้จั่งซี้พี่น้อง นี่ เบิ่งง่าย หมากฝักสะเดา กำลังเกิดฝัก สับลาบอยู่ แต่ว่ามันแก่ ข้อยหาเอาแต่ดอก พุ้น แต่มันก็บ่แก่แต่มันก็กินได้แต่ว่าหมู่ก็สิเอาผสมไปแหน่จักหน่อยแม่นแบบว่ามียอดมีหยังพี่น้อง ยอดอันนี้มันไปปลายมันแล้วก็ แต่ว่าส่วนมากพี่น้องก็สิเว้าฟังเด้อให้เว้าแหน่จักหน่อย แบบนี้นะ คัน เราเอาแต่อันนี้ไปกินนะ มันสิบ่เป็นเมือกพี่น้อง อันยอดอ่อนๆมันเวลาไปต้มมันเป็นเมือกพี่น้องนี่ นี่ แปลงสินี่ มันสิเป็นเมือกพี่น้อง ยอดอ่อนๆมันนี่ มันสิเป็นเมือกแต่ว่าก็แล้วแต่คนมักดอกพี่น้องจ้าหลายคักพุ่นน่ะ ตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้อง <laughs> เอ้าไปเฮ็ดมันเล่นพี่ ลำใหญ่อีหลีพี่น้องพู้นน่ะ น้องพอแล้ว สิเมือบ้านแล้ว ก็สิเอาไปถ้ากินเจ้าของแหน่ก็สิส่งไปให้หมู่แหน่พี่น้องทางไกล2 โลกว่าอยู่เดะนี่เนาะพี่น้องเนาะ ยอดงามงาม คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีทุกผู้ทุกคนพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคน สวัสดีจ้า น้องพอแล้ว สิเมือบ้านแล้ว ก็สิเอาไปถ้ากินเจ้าของแหน่ก็สิส่งไปให้หมู่แหน่พี่น้องทางไกล2 โลกว่าอยู่เดะนี่เนาะพี่น้องเนาะ ยอดงามงาม คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีทุกผู้ทุกคนพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคน สวัสดีจ้า